สวัสดีขอนแก่น วันนี้มา ส้มตำฝีมือประธานฮ่าง นะครับพี่น้อง ใส่คือสั้นนะ ดูนะครับ วันนี้มา ตีตะกร้อการกุศลนะครับ ที่ อะไรนะ เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น รอเส้นแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวจะตำให้กิน วันนี้เรานี่ อยู่กับอาราแตนะครับ
แซ่บผู้เดียวกินผู้เดียว
ครับ ดีครับคุณน้อยสวัสดีครับ ผมไม่กล้าถ่ายรูป น้องเซียวซี พี่แอม ตัวจริงสูงมากนะครับพี่แอมเนี่ย
อยากสูง ตีพ่อตีแม่นะ
เพราะว่า
จะได้สูง
เป็นเปรต เป็นเปรตแล้วนะ ถ่ายรูปรวม สวัสดีครับกระสอบป่าน ถ่ายรูปก่อนพี่น้องโอ้จุดดำไหมเตตะกร้อมันนี่ ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์มังกรสาขา9ขอนแก่น ฮะ
สวัสดีครับ
ผสมเลย
ขอบคุณหลาย
ผสมเลย เขย่ามานี่ ผสมแล้วเขย่า
ๆฮะโชว์เสียงจะเพลงไหน ครับครับ
แล้ว
เพลงฝ่ายผูกแขนเปื้อนน้ำตาชื่อเพลง
เอาขอท่อนหนึ่งเนาะ
ท่อนหนึ่ง
เอาโอเค
ฝ่ายผูกแขน ขอผูกแทนความหักของอายเปียกแน่ก็บ่ต้องแปลกใจ น้ำตาย้อยใสตอนอยู่หน้างาน
เด็ดโอเคปะถ่ายรูปรวมกัน
ไปติดตาม
ถ่ายรูปรวม น้ำอย่างบัวทลาไปตีตะกร้อแล้ว
ถ่ายรูปรวม
นี่เราก็อยู่
ช่วงบ่ายบ่ สวัสดีครับ
หมอปลานะครับ อีโปงลาง
สวัสดีครับผู้ใดนี่สวัสดีเด้อ
อ่อน
เป็นไหนสบายดีบ่นี่
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
อะไรสดอยู่ไลฟ์สด
ไม่ได้ใช่วิดีโอคอล
มาครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปก่อน ดีครับสบายดีครับ เอามุมใดนี่ มาครับมา ใช่ละตากล้อง
ตากล้องตากล้อง
อาจารย์แมนก็มานะคนนี้
มาเสียตรงกลาง ยิ้มหนึ่งสอง
ยังไม่มีกล้องยังไม่มีกล้อง
มองมันไทยจากกล้องวงจร
อ๋อถ่ายจากกล้องวงจร
หลักกล้องมาตั้งที่ เล่นลอยนะครับเล่นลอยนะ
เลน W ด้วย
เอาเลข7ให้หน่อยครับเขาจะรู้ว่ามาอยู่ในเต็นท์
เลข7มือซ้ายครับมือซ้ายครับ ถ้ามือขวามันจะเป็นอีกแบบ
มังกร777นะอยู่ข้างล่างนะ
ไม่ใช่ได้คอมเมนต์เนาะ
กล้องลุงอ้วนด้วยกล้องลุงอ้วน
777เป็นเลข มงคลโลกเป็น โลกมนุษย์ต่างดาวครับ
เลขสล็อต
เราหาตังค์ได้
เลขปันสล็อต777
เข้าไปตามได้ที่ใต้คอมเมนต์
เสียงคุณเข้านี่เลยนะ
แล้วก็เลย
เดี๋ยวเขาไปจริง เดี๋ยวเขาไปจริงนะ โอ้หมอปลาเนี่ย หมอปลา
ตั้งห่างไปไม่ได้เลย
หนังบ่ teaser ปล่อยเดือนกุมภา หนังปล่อย7 มีนาคมในโรงภาพยนตร์ภูพานสะอื้น มาเตะตะกร้อนะครับ นั่งก่อนพี่น้อง วันนี้มาเป็นทีมเลยครับผม มางานการกุศลนะครับของ บ้านเกิดบิวบองนะครับ ก็วันนี้ก็มีนุกธนดลมีเบ้นเมืองเลยเตะตระกูลตอ ปอบดำปลายเมฆะ มักประธานฮ่างขอบคุณครับ เตะอยู่บ้านอะไรนะโคกสว่าง อำเภออุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่แยกไฟแดง ติดกับแยกไฟแดง เจ้าเขาเอื้นแยกอย่างไรนี่ อยู่ในเมืองนี่ครับในเมืองขอนแก่น สวัสดีครับผม
เราขาว ยืนหนึ่งในใจเป็นเขา ไอ้ได้ยืนเมา บังเขา กอดนา
ป้า
พี่น้อง FC กอซับนะครับฝากบอบดำไว้น้ำนะครับ
รถคันนั้นไหม รถคันนั้นงามขนาดเลย ฮ้อนครับบนหนาว แยกเต็นท์มังกรนะครับ ไม่รู้เขาว่าเป็นแยกอย่างนี้ วิวบองไม่อยู่ครับวิวบอง งานดีครับส่งกำลังใจให้ครับผมการกุศล การกุศล กินข้าวแล้วก็จะกลับบ้านใครบ้านเรานะครับ แต่ว่าประธานอยู่ขอนแก่นอีก พรุ่งนี้
สบายดี อยู่ท่าแยกค่ะจ้า
เบื้องกับเจ้าเต้นก่อนไปน้อง พาไปเบื้องเขาเต้น เต้นจบเหรอ กำลังที่มาเต้น โอเคครับพี่น้องซ้ำนี้แหละเดี๋ยวผมไปตำหุ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งส้มตำก่อน ส้มตำฝีมือเจ๊วายนะครับดูการสับก็รู้ไม่ธรรมดา ใช้ดีมากเลยอะไรนะไอ้ที่ไอ้มาร์กหน้าทองๆนะ หน้านิ่มเลยนะ มาร์กทุกวันได้ไหม อ๋อนึกว่า 2-3 วันมาร์กครั้งหนึ่ง โอเคพี่น้องซ้ำนี้แหละเดี๋ยวผมตำหุ่งก่อนสำบายดีเจ้า